อ่ะฟอกสบู่ถูถู ถูถูหลังมือด้วยลูกถูหลังมือด้วย หลังมือแบบนี้โอเค เดี๋ยวพ่อเปิดน้ำให้
ไม่ต้อง
ล้างเองล้างเองดูสิอย่าเล่นลูกล้างเอง
น้ำเพชรดึกแขนลึกมันเป็นยังไง
โอเคนี่อ่ะ
โอ้ย
อะไร
โอ้ย
อย่าไปให้มันเปื้อนอีกนะ นะคะ
ตุก
ไปลงไป ขอบคุณค่ะก่อน
กึกค่ะ ตะกไก่
วันกลับหรอ มันไปเติมมั้ง กันเดินกินแล้วบอสนดอกลูกดิ เราไม่อยู่แล้ว
ดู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 
อันนี้ตั้งหนึ่งมุนี่ ถ้าโดนไปอีก
อย่าง
ค่ะ เขายังมาอ่านผมเลยกันเลย
นี่จะผืนผ่าเธอ
พอดิใส่นี่
หน่อยก็น้มจวงเยอะครับ
ถ้าพูดถึงมาปริมาณอาจจะหลาย
แสดงว่าของเธออะไรก็น้มจวงอยู่ ซื้อมาอย่างหวังแนวซื้อ
ซื้อมาใหม่ให้วงใส่ดี
ผ้าไหมคุณจะใส่ผ้าไหมกัน ซื้อมาเย็บชุดเพ่งเปิดจะอาจเก็บไปบ่
ๆเก็บไว้อยู่ในตู้ อ่านบอกเก็บมันสิยังบอก
แม่นอยู่ แม่น้องมาดเป็นจัดคนอยากให้ผมถ่ายรูป แต่มือนี้บ่ได้นอน เสียงกับผมนี่อารมณ์กับบ่ดีครับ เสียงก็บ่มีอารมณ์ก็บ่ดี
ไก่คือไปอ่าน
คือไปแบบนี้ คือจังอีหยังก็เพลงอีหยังก็กระแส
เอาอัน
Challenge Thailand
ไปคอที่
Bangkok City
ไทยแลนด์เลย
Bangkok ไทย มีโหลดเขาสวมชุดจีนเขาสวมทับไปเลย ไอ้บอกซื้อ พี่น้องเบิ่งเนี่ยอยากเห็นคือเขาอยากเห็นคือเพิ่น ใส่จักปืนเลยนี่
สอง
พาด ถามแม่ว่า คุณอาจปัญหามากครับ
อันนี้ผ่า10ไร่ได้10ไร่ได้คนเดียว
แม่นอน
คันผ่าน กับสีแพง
ผืนละแสนบ่นี่
บ่หอดดอก
ความจริงเท่าไหร่
คันเอาที่เรียนราคามันอยู่ประมาณ35,000
30,000 กว่าบาท ค่าผืนละแสนมันเป็นยังไง
แค่10ไร่คือจังสี่ตะวันสีพื้นไง
อ๋อเป็นผ้าคลุมสิบ่ไอเห็นเขาเจ้าไอ้เอียงก็ เขาเจ้าขายอันพวกพี่เอียงที่อยู่กรุงเทพแม่ ที่เป็นลูกฮักแม่ชวีวันแม่แล้วว่าผืนละแสนขายให้แต่เฉพาะเจ้านายในวัง
อันนั้นก็คือละโอ้ท่อยา
เอาเร็วๆเด้ออา กูจะขึ้นบ่ทันนี่กูต้องได้สแตนบายมึงสิได้ถ่ายรูปบ่ สั่งบ่มาแต่งให้อ้ายแต่เว้นๆพุ่นเนาะมึงก็ได้
ใช่
กูแล้วแต่โดนแล้วเด้อ้ายแต่งหน้าแล้วแต่โดน
สปอนเซอร์เลยดิมันสิไปสปอนเซอร์แล้ว
เออ
พันเบิ่งกัน มองนี้มันต้องละเอียดจักหน่อยมองอื่นก็ต้อง เป็นทั้งหน้า เอาเข็มจิ้มลูกค้าอยู่
แม่นบ่อามันแม่นอยู่ติ งาม เห็นแต่ผู้อื่นแต่งเขาก็อยากเฮ็ดเนาะโอ้ย
แบบนี้เข็มเน่า
ได้บ่อาม
มองนี้เขาต้องเน่าอีกเด้มันจะงาม
เออ ถ่ายภาพนิ่งนะเพื่อน
อยากไปนอนมันแล้วโต้ยบทมันเด็ดไทย
สิได้ร้องเพลงบ่เนาะพี่น้องมาแล้วไหม มันหลายขั้นตอน
แล้วอีกพื้นนึงไอ้บ้านนั่นตั้งแต่นั่น
คืนหนึ่งบ่ละเอียดปานใดก็ได้เห็นบ่
แม่เดี๋ยว อย่าเฝ้าเดี๋ยวเน่าอันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวกด
เออ
บูต energy ก่อน
เจ้าหลังจากลายมือ มองมาก
ไผ่
ไม่เศร้าดัง
อันเฮ็ดสำเร็จมาเลยบ่ได้ตินะ
อัน เขาก็ต้องใส่มือหน่อยก่อน ใส่มือคือมันสีเร็วกว่านี้ มื่อนี้ต่างคนต่างจับจูด เห็นแต่ในรูป
จับจูดจังได๋มึงคือว่ามึงเคยเฮ็ดมาแล้ว
เอากับแต่สมัยตะกี้ก็ไม่ได้ใส่ยากกว่านี้เนาะ
อามร้องเพลงสปอนเซอร์บ่เพลงหยัง
รอบมือไหน
เฮ้ยนี่
น่าฉันบอกให้เธอใส่สูท standby ไว้อันนี้
พอประมาณมืออื่น
สาวโพเทค มีคลิปลงบ่เดี๋ยวนี้เพจไอ้
มีค่ะ
บ่ทันได้จ่ายเงินอยู่ยินนนท์ก็บ่ทันให้มึงอยู่ บอกแอดมิน มีจักเพลงครบทุกเพลงแล้วแม่นบ่ล่ะ
ได้สามเพลงหนึ่งดิสปอนเซอร์ ว่ายังเหลือ หลายตัว
บ่ ก็ต้องพอใจนี่ที่เฮาได้ แต่บ่หลายดอกพี่น้องเงินสปอนเซอร์ปีนี้ ประมาณ10นี่ล่ะ พอได้ลงทุนได้ทุนขึ้น ปีว่างหันนี่ ลงทุนทุกอย่างเบ็ดเตล็ดแล้วนี่ ประมาณ10ปีหน้าสปอนเซอร์มาหลายกว่านี้เฮาจัด เวทีหยังเฮา ต้องให้มันดีที่สุดเลยเด้อ เฝ้าคิดคอนเซปต์เวที เพราะว่าเขาสิได้มาเฮ็ดงานแล้วชีวิตเราสิได้มาเฮ็ดงานแล้ว งานโชว์ต่างๆชุดเจิดใส่เต็มไปเลย อย่าให้น้อยหน้าไผพี่นา
ไปมันนี้ว่าต้องถ่ายรูปเด้อ
<coughs> เออบ่เป็นหยัง
มันเขาเรียบร้อยแล้ว
มาเฮ็ดให้อ้ายพอแล้วๆก็ได้ดอกโอ้อยากฟ้าวไปร้องเพลงแล้ว
อันนี้บ่เอาดอกอันนี้ลาดินเลย
ลากดินเลย
แมน ตอก
กูสิบ่เหยียบหางเจ้าของล่มติเนาะบาด
บอ
สุดสัญญา
ใครแต่ว่ามีสูตรสีน้ำตาลมาสแตนบายเนาะ มันเข้ากับผ้าแพรว่า มันคือบ่คือของเขาเดี๋ยวนี้อาด
บ่ทายบ่
บอประทายถ่ายแต่คลิป
มื้อนี้เปล่าทายดอกสู
เดี๋ยวฉันเอาพาไปรีดที่บ้านก่อน
ใช่มัน คันเฮาเฮ็ดเฮาต้องสู้เขาให้มันได้เด้เฮ็ดแล้วมันดอกกว่าเขานี่เฮา บ่ต้องทาย